สวัสดีครับ เมิ่งจื่ออี้ เธอก็จะมารับบทเป็นศพเหล็ก เหมยเชาฟง นางมารกรงเล็บกระดูกขาว ในซีรีส์เรื่องมังกรหยกของปี 2023 ของเทนเซ็นต์นะครับ เมื่อ 6 ปีก่อนหน้านี้เธอก็เคยแสดงซีรีส์ชุดมังกรหยก จอมยุทธหญิงอินทรีของปี 2016 มาแล้ว ในบทแม่นางมู่เนี่ยมฉือ ซึ่งก็เป็นตัวเอกหญิงคนที่สองของเรื่องนะครับ โดยตัวละครทั้งสองก็มีบุคลิกที่แตกต่างกันมาก ตั้งแต่มู่เนี่ยมฉือที่เป็นดูภายนอกแล้วดูอ่อนโยนแต่ภายในแข็งแกร่ง จนถึงเหมยเชาฟงที่มีประสบการณ์ชีวิตอย่างสุดขั้วและโชกโชนกว่า ในมังกรหยกทั้งสองเวอร์ชันนี้อาจกล่าวได้ว่ารับบทที่มีความแตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยทีเดียว เมื่อมองดูรูปภาพที่ปรากฏออกมาแล้ว เราจะเห็นพัฒนาการทางการแสดงและความแตกต่างในสองบทบาทชัดเจนนะครับ อันแสดงถึงทักษะการแสดงของเธอก็พัฒนาขึ้นตามประสบการณ์ของชีวิตนั่นเอง หลายคนก็คงจะลืมไปแล้วนะครับว่าเมิ่งจื่ออี้นั้นก็เคยรับบทนางงามบ้าพลังเหลยฉุนในซีรีส์เรื่องดาบเสียดฟ้า และก็เคยรับบทเป็นเย่หงอี้ผู้งมงายยุทธซึ่งหนึ่งในสามงมงายในใต้หล้าจากสยบฟ้าพิชิตปัตตภีมาแล้วนะครับ และก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คิดว่าหลายคนก็คงจะจำกันได้ดี นั่นก็คือปรมาจารย์ลัทธิมารที่เมิ่งจื่ออี้รับบทเป็นเหวินชิง เดอะแบล็คของเรื่อง และแสดงเป็นพี่สาวที่ต้องดูแลน้องชายที่พิเศษแบบเหวินหนิงนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่แสดงให้เห็นว่าเธอมีพัฒนาการที่แสดงดีขึ้น และในชุดแดงของเธอก็ทำให้ผู้คนจดจำเธอได้มากขึ้นเหมือนเช่นเคยนะครับ จนเธอนั้นต้องได้รับฉายาว่าแม่นางชุดแดงหรือน้องปลาแดงนั่นเอง โดยที่ทั้งสามบทบาทนี้ก็ทำให้คนจำแทบไม่ได้ว่าเธอเคยแสดงเป็นมู่เนี่ยมฉือในมังกรหยก 2016 มาก่อนแล้วนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันกับบทเหมยเชาฟงล่าสุดนี้ คนก็คงจะเห็นถึงความแตกต่างจากบทเดิมๆที่เคยแสดงมาเช่นกัน